สวัสดีจ้าสาวพี่น้อง Youtube ทุกผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาละจ้า มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องบ่ได้อยู่ในสวนบ่ได้อยู่ในป่าแต่ว่าอยู่เทิงเขา <laughs> เป็นหยังคืออยู่เทิงเขาติ สาวแหล่มาหาเก็บเอ่อบลูเบอร์รี่กับหมูเต้เผอิญว่าสาวแหล่ขับรถไกล ต้นอัน ราสเบอร์รี่เนาะ สาวแหล่ก็เลยตอนแรกสาวแหล่ก็บ่ฮู้จักดอก สาวแหล่ก็เลยถามมันลูกสาวลูกสาวเขาฮู้จัก หน่วยมันสิออกเป็นขนๆดอกเขา เขาเจ้าเอิ้นว่าเด่นราสเบอร์รี่ว่าซั่นลูกสาวว่า ฟุกไทพี่น้อง มาพ้อขุมทรัพย์อีกแล้ว แต่ว่าทรงสิอยู่สูงแหน่จักหน่อยกับ ถึงสิสูงปานปานใดสาวแหล่ก็สู้คือเก่าแหละไทพี่น้อง ปีนอยู่เทิงเขาพุ่นน่ะกับลูกสาวสองคน พุ่นน่ะลูกสาว เห็นแต่หัว เบิ่งไทพี่น้องเบิ่ง ดกดก แดงเต็มเลย พุ่นน่ะ แม่นเบิดเลยไทพี่น้องอยู่เทิงเขาพุ่นน่ะหม้องที่เห็นลูกสาวของสาวแหล่เก็บแล้วก็ฟังทางพี่นำ พุ่น แต่ว่าเราต้องได้ปีนเขาเอา เก็บจักหน่อยกันไทพี่น้อง บรรยากาศดีดีฝนตกลิ้น เดี๋ยวเนี้ยได้แนวไปแปลเป็นสัตว์อีกแล้วถ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนที่สั่งโมเตกับบลูเบอร์รี่น้ำสาวแหล่เนาะเขาเจ้าเฮ็ดแยมเนาะเขาเจ้าก็ถามหาหมากอันนี้อยู่ สาวแหล่บ่รู้จัก ว่าหมากอีหยัง เพราะว่าเพิ่นสั่งอันนำอันหมากสีดาเนาะสั่งเป็นชื่อภาษานอร์เวย์เนาะสาวแหล่บ่รู้จักสาวแหล่ก็เลยถามลูกสาวลูกสาวเลยว่าราสเบอร์รี่ว่าซั่น สาวแหล่ลองซิมเบิ่งแล้วไทพี่น้อง หวานแซ่บ บ่รู้จักเนาะสาวแหล่ <laughs> อู้ยดกเป็นตาหน่ายไทพี่น้อง พู้นน่ะ มื้อนี้มา เอาราสเบอร์รี่กัน เตรียมทางมาตั้งสี่ห้าทางว่าสิไปส่วนเอาบลูเบอร์รี่ มาพ้อหมากอันนี้ก่อนเก็บก่อนให้พี่น้อง เงินคือกันกันเช้าแล้วบ่เก็บมื้อนี้ มื้อรุ่นมาคนเห็นคนก็เก็บก่อนเฮาก็สิ กินแห้วไปอีกหลายกระสอบ เนยจับดีๆเด้อลูกมันสิตกเขาเด้
อ่า
พุ่นน่ะเด้พี่น้อง อยู่หม้องอันนั้นตีนเขาน่ะบ่ค่อยหลายปานใดบ่ค่อยดกแต่ว่าอยู่ข้างเทิงน่ะดกเต็มเลย แฮ่งหน่วยดิบมันนำแฮ่งดกคัก <laughs> พุ่นรถจอดอยู่ข้างล่าง สาวแหล่ปีนมาข้างเทิงพุ่น เทิงเขาแม่นเบิดเลยไทพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเก็บซอยกันเด้อ ได้แนวไปแปลเป็นทรัพย์อีกแล้วไทพี่น้อง สาวแหล่ปีนไปหาลูกสาวกัน โอ้ เก็บทันได้เกลี้ยงอยู่ตัวนี้
นี่เก็บตรงนั้นเสร็จมาเก็บตรงเพียตรงเพียหลาย
เตี้ย
เออ
จะเก็บหลายกว่าแม่เด้อสินะ
เอา เออ เก็บหลายก็แม่ลูกก็ได้เงินหลายก็แม่
เอา อากาศดีเลยพี่น้อง ฝนตกลิ้นนิดๆหน่อยๆคิดฮอดตอนดำนาเด้เนาะอยู่บ้านเฮา ข้าจะฝอยอะไรก็บ่เบิ่งทางก็เลยสิตกเขาเนาะ โอ้พี่น้องพี่น้องพวกนี้ หน่วยปานบักเหย้าเนาะ ตัวมันน้อยกว่าบักเหย้าจั่งใดคือว่าบักเหย้าติ มัน ออกคล้ายๆกันพี่น้องรสชาติออกส้มๆหวานๆ มึงมีขนนำโอ้สาวแหล่ก็บ่เคยพ้อเนาะผลไม้มีขนนำเป็นแต่อยากหัวเนาะ อยากหัวเจ้าของ <laughs> บ่รู้จักฮอดชื่ออั่นผลไม้คันบ่ถามลูกสาวก็เลยสิบ่รู้ว่าหมากอิหยังคันลูกสาวบ่บอก แต่วิธีการเก็บเขาก็บอกเด้อพี่น้องเอ้ย วิธีการเก็บน้องเนยก็บอกแม่
แม่เราบ่รู้
<laughs> แม่บ่รู้แล้วแม่รู้แต่อ้อย
แม่เราบ่รู้เลยเก็บเป็นต้น
โอ้โพดแล้วนางงามเอ้ย อุ้ยทางน้องเนยดกดกท่าพี่น้องหน่วยใหญ่นำเดี๋ยวสาวแหล่ตอดไปหาลูกสาวกัน
ค่อยๆย่างเด้อล่ะ ยิ่งหิวข้าวแล้วอยู่
พุ่นน่ะไทพี่น้อง โอ้ ของอันใดขายดีจังแม่นมัน ขึ้นนั่นมองอันเด่นลำบากเนาะท่านพี่น้อง บ่อยู่ในป่าก็อยู่เทิงเขา แต่ว่าสาวแหล่ก็ ปีนขึ้นมาเก็บได้คือเก่าแหละสีทนได้คือว่า
มีทนได้
พุ่นน่ะไทพี่น้อง พุ่นน่ะ ย่อยยำยางอยู่
จังฝนตกมันบ่หาสีบ่
พุ่นน่ะ น้องเนยเขาบอกว่า ถ่ายวิดีโอโดนๆนะแม่ลูกสิได้ฟ้าวเก็บหลายกว่าแม่ว่าซั่นเขาว่า <laughs> ดกหลายจักสิเก็บหน่วยใดก่อน พุ่นน่ะป๊าด โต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 อ่อนซ้อนนี่งอเงิน สูงปานใดก็ปีนขึ้นมาได้คือว่า
สีทนได้
สีทนได้ว่าซั่นเขาว่า อู้ดกดกไทพี่น้อง แห้งอยู่สูง แห้งดก พุ่นน่ะ
ถ่ายดนๆเลยเด้อแม่
เอา ราสเบอร์รี่ติ สาวแหล่ทั้ง ก่อนสิเว้าก็ต้องท่องไว้ท่องก่อนได้ไทพี่น้องเพราะว่าหยังติ ย้านลืมชื่อหมากอันอันนี้
บ่รู้แหมเทื่อมันชื่อนี่เพราะว่าลูกเคยเห็นยายบิวเลาเว้าอยู่
ผู้ใดรู้จักอัน คันมันบ่แม่นชื่อหมากอันราสเบอร์รี่กับ ทักมาบอกสาวแหล่ใหม่แหน่เด้อจ้าสาวแหล่สิได้ เอิ้นชื่อถูก เอา เพราะว่าสาวแหล่บ่รู้จักชื่อเนาะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากท่านพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้มาใส่แกงไก่สาวแหล่นี่เด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ใน
แม่เว้าดนๆนะ
ต่างแดนต่อไป แล้วสาวแหล่สิฟ้าวเก็บหมากราสเบอร์รี่ก่อน
กด
มันสิบ่ทันน้องเนยน้องเนยสิเอาไปหลายก่อน <laughs> เขาสิเก็บเบิดก่อนค่าแต่ฝอย พ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า